บ่เปลี่ยน ให้เบิ่งดู
ครับ
โอ้ยบ่ถึงน้ำเลยพี่ปอเอ้ย
หาน้ำมาเจอเลย
มันบ่มีน้ำเลย มันมีแต่ตอนล้วนๆโอ้ โอ้ โอ้ เนี่ยเครื่องถังอันนี้น้ำน้อยเดียวนี่นี่
กินแค่แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
เซื่อๆเนี่ย
หมาน
โดนๆจับได้ตัวหนึงโดนๆจับได้ตัวหนึงอยู่นี่
คือเก่า คักคือเก่า โอเค
ต้องเทียบเบิ่งก่อน สวัสดีครับผม หลังจากที่เก็บมาหลายมือแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาว่างถังกะละมังแล้ว สูงคนบ่
ทำนี่บ่
ขอบตัวบัน เขาจะได้ฟังเลยเด้
เออ ซ่อนเลยบ่
สอนเลยตัว
ขอบมันน้ำไม่หยอดป่ะ
ที่ขอเราก็น้ำหยอดน้ำลงเลย เตรียมพร้อมเลยตัวเอา เอาไปไกลพลมั่งดิน
ยังว่าอยู่
แห้งหลายพี่น้องขุดเลิกโพด
โคตรเลิกโคตร ใหญ่โคตร
หมดแล้วครับ บรรยากาศ ได้แล้วครับ บรรยากาศน่ากินน้ำลำไยแล้วครับ เป็นยังต้องกวยเอาที่หลัง
โอ้ย โอ้ตกหลุมตกหลุมไอ้หยังกันเนาะนี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หญ้ามันหลายตัว
บ่
เงินเขาเดี๋ยวเขามากอง
ว่างครับผมโอ้ สิมาหากองเข้าหนูบ่ครับหรือจังไดนี่
เขาครับ
โอ้
ต้องมาหากองเขาหนูหน่อย
ยพี่น้องเบิ่งนะ ปาดพากันตกหญ้ามาที่นี่บ่มีเวียกครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับวันนี้
นี่นั่น
บรรยากาศ
หลายตัวแล้ว
ยามแลงๆ ครับผม
หลายตัวแล้ว หมดนี่นะ หมดนี่แหละ
มันหมุนใส่อยู่นี่
เดี๋ยว
มันหมุน มันเหลือตัวข้างเติมขึ้น
โอ้ มีขาด มีขาด
มาถ่าเบิ่ง
โอ้ ขาดมากเลย
โอ้
ขาดอยู่บ้านนั่น ขาดอยู่บ้านนี่ของชาวบ้าน
เปลี่ยนเออเตือดครับผม
ลืมยังวะ
แนวไหนบุครับนี่ เดี๋ยวถ่าเบิ่งครับ สิมาหาอีหยัง
จักหลายบ่หลายล่ะ อีปอเอ้ย เบิ่ง
ได้ยินอยู่ไส
แล้วก็หมุนเด้
เป็นไงเขาดีบ่
บ่เปลี่ยน
ไหนพี่น้อง
โอ้ย บ่ถึงน้ำเลยพี่ปอเอ้ย
นี่ก็บ่ให้เขาดอก นั่งกินเหล้ากันซื่อ
มันมีแต่ตอนล้วนๆ โอ้โอ้โอ้ เนี่ยเครื่องถังอันนี้น้ำน้อยเดียวนี่
แหม บินแซวซ่าละพี่น้องเอ้ย
นั่งกินเหล้าเล่นซื่อๆ นี่ โดนๆ จับได้ตัวหนึ่ง โดนๆ จับได้ตัวหนึ่งอยู่นี่
ครับ คือเก่า
เปิดเสียงนั่งตักเอารถพี่น้องเอ้ย
เออ ว่าที่นี่บักจันหัวก็มาฮอดนี่ โดนๆ จับตัวหนึ่ง โดนๆ จับตัวหนึ่งคือกันน่ะ เดี๋ยวพวกขัวพวกเย็น
ดู โอ้ เสียงดังแบบ โอ้ย
เศร้าเบิ่ง
ครับ พี่ครับ ปาดตีโท ปาด
มันบ่ แถบบ่มีน้ำเลยพี่น้อง
โอ้ มีแต่ตอนครับ
มีแต่ตอนล้วนๆ ครับผม โอ้
โอ้ ปิดปิด
เอา ปิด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 
เอา โอ้โห เสียง
เดี๋ยวเขาเก็บไป
โอ้โห เอา จับแหม
บ่จับ บ่จับ ปวดแอว
หลายตัวเลย ขนาดยิงอย่างนี้บินตามตัวตุ๊บปักตุ๊บปัก
มันดังอย่างนี้ต่ำตกไปอย่างนี้นี่ มันต้องฝากน้อยไปนะ ฝากน้อยไปแล้วมันมุดป่าหญ้า มันไม่เหมือนอยู่ถนนเนี่ย มุดป่า
นั่นก็ไม่ได้หันออกถนนนะ หันฝั่งนู้นน่ะนะ ให้มันโดนลงป่าหญ้า เขากลับป่าหญ้ามันไม่เปื้อนอะไรทั้ง แล้วแต่ เพราะว่าทางนู้นมาดีกว่า หันทางนู้น
มันเป็นดินไถด้วยฝั่งนู้นน่ะ ดิน
มันมุดดินไถ
แล้วมันก็หลายบ่อด้วย มีนู่นบ่อหนึ่ง อยู่นู่นสามสี่บ่อ นู่นอีกบ่อหนึ่ง
โอ้ แต่จับได้ขนาดนั้นก็
รอบสาม รอบสี่แล้วพี่น้อง
ว่าเยอะแล้วด้วยนะ จับคนเดียวได้เป็นคนละขวดสองขวดแล้วนะ
ดีก็พอ
ของไว้ก็ได้ตัวห้ามบ่ได้ขนเลยตัวรถตัว ตักอีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้ สุมหัวแล้วครับ สุมคักสุมแน่ รอบนี้รอบที่แล้วนี่
รอบที่แปดแล้วครับ
รอบที่แปด
เปล่า
พี่ตักสองพี่
บ่ สำนี้ก็พอแล้ว เบิ่งรอบนอกพี่น้อง
รอบนอกนี่ยาง
รอบนอกแตกแซวซ่าครับ
มันบ่จับปวดแอว
เพราะว่ามันเริ่มเฮ็ดไอ้คอนโดมันแล้วครับนี่ เดี๋ยวถ้าปิดเสียงเราค่อยเก็บทีหลังครับพี่น้อง
เป็นกล้วย เป็นกล้วยมันน่ะ
โอ้ย แซวซ่าเลยครับคุณนาย แตกสวดสาดสวดสาด เออ หลายคักครับ
เอาไปหมดไม่เสีย เอา
นอนฟังลำอยู่ก็มีครับน่ะ เอา เขาไปนี่เสืออีก เอา ตักรถ ตักรถแล้วก็อันนั้นมันหล่นลงคือเก่าแหละ ปาดโธ่ โอ้ จับหัว เอา ตำตะพึด เอา พุ้นน่ะ โอ้ย หลายคักพี่น้อง นี่ครับ
นี่ครับ มาเบิ่ง นี่ นี่
โอ้โห สุดยอดแล้วครับนี่
ในถัง
เปิดฝาเบิ่งได้ครับเนี่ย ปาด คือเก่าแล้วพี่น้อง โอ้โห แตกแซวๆ แล้วครับนี่ ทางพุ่น อีกกองร้อยหนึ่งครับนั่น <laughs> คนละฟากคลองดาด เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน ปิดก่อน แม่นบ่ ต้องให้คนพากย์ใหม่เนาะ
บ่ม่วนเลย คนพากย์บ่ม่วน
ที่เก้า
รอบไหนแล้วครับเนี่ย รอบที่ 9 ป่ะครับ โอ้ย ย่องก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย แม่งบัดนี้ พ่อแม่น้องเอ้ย โอ้ย ไอ้หมู่นอนฟังลำกับพ่อนอนฟังลำ ไอ้ผู้สิตักกับพ่อสิตัก เดี๋ยวมามุมพี่ดีกว่า เสียงบ่ค่อยหลาย ได้ครับผม
ครับ
ตักเอาถ้วยน้อย ตักทีละถ้วย ทีละถ้วยครับผม โอ้ย ครับ
เออ อีหยังเลย
ถ้าพี่กระมุนฟังลำเต็มอยู่ครับนี่ นี่ครับผม เอา บัดนี้ปล่อยฮอดกะมัง บัดนี้
บัวมันอันนี้
เฮียเอาตัก ตัก ตัก ตักแล้วมึงเลย มา เทเข้าไป ตักอีก ตักอีก โอ้ย ตักเดี๋ยวมันขึ้นครับแบบนี้
มีฮอดแม่
เดี๋ยวมาชมภาพมุมสูงๆ ครับผม จะได้เห็นว่ามันหลายส่ำไหน กล้องโฟกัสพอดีเลย ไอ้ดำๆ ก็รอไข่เลียนี่แม่นเบิด แม่นเบิดเลยนี่ พี่ โอ้ย ใส่มือเศร้ามันครับ อันนี้ใส่ถุงแล้วยังแล้วกะหลายเทื่อล่ะ มือเศร้าเบิ่งเนี่ย นี่ถังนี่ไหม หลายยัง
น้อยเดียว
พี่ ปาด มีแต่แมง แทบบ่มีน้ำเลย
น้ำแทบบ่มีครับ
โอ้ย ซุ่มบินกับบิน
บินซาไซ
นี่ครับ ภาพมุมสูงๆ
น้ำลำไยพี่
โอ้ย นี่ครับ
นอนเนี่ย
ก่อนที่เป็นหลุมนี้ได้กะนี่ครับ ขับเคลื่อนด้วย
น้ำลำไย
น้ำลำไยคือเก่าครับผม โอ้ย เสือนอนกินครับผม บ่ได้คุบ บ่ได้คุบ บ่ได้หยังเลย โอ้ย คักอีหลี
เกินไปหัวหน้า
โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บรอบได้อีกทีเบิ่ง มื้อนี้ครับ ต่อแมงครับผม ขึ้นโคก อะไรครับ
โอ้ยย่างความ
ของครับ
โอ้ยอะไรนี่มาบ่ได้เขาแต่แม่งนะครับ
ของครับ
นี่ก็เขาครับผม
ดอง เอาไปดองบ่
เอาไปดองครับผมเฮ็ดยา เฮ็ดยาบ่มับ
ดองดอก
เรียบร้อย อันนี้ รองเท้าก็บ่ได้
ว้าย หัวมันหลุดแล้ว
อย่า
หัวมันอยู่พี่
เอา
เอาตักลงน้ำ
อันนี้เอาหัวออก พุ่นทิ่มเกินโน่นพุ่นนะ
ผมแม่งอยู่ซ่อนไตมากเลย
แม่
แม่ง
นี่ตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่ง
นำไฟมา
อันนี้
อันนั้นอะไร
โยนขึ้นโยนขึ้นพ้นโยนขึ้นพ้น
ขี้เข็บขี้เข็บ
ขี้เข็บ
เออ
ขึ้นพ้นเลยเออ
นาที
ครับผม
ถังเอามาฟังที่ถัง
คือเก่าครับมื้อนี้พี่น้อง
โอ้
โอ้ยน่าเสียง ไอ้เพิ่นครับโอ
โอ้แบ้บเอาง่ายๆครับ
ย มื้อนี้เอาง่ายครับมื้อนี้
หากินง่าย
หากินง่ายกว่าเก่าครับ
มื้อ นี้บ่จับครับ
โอ้โหวุ่นวายครับ
โอ้นี่ครับ บินมุมบับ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  พี่จนขนาดบ่ได้คูบกันนี่ก็ยังถอดเสื้อตักอย่างเดียวครับผม ครับ นี่ครับผม ตัวแบบวิถีชาวบ้าน นี่ครับผมเปิดไฟใส่หลอดไฟครับผม นี่ครับ นี่ครับ
ตับเต่าก็มาครับ
นี่ครับผมโอ้กูตากระตัก
โอ้ย
พี่
ฟังลำอยู่พี่
พี่บินอยู่ทั้งพี่ โอ้บางมุมกว้างๆครับ
เป็นป่าตกป่า
นี่ มุมกว้างก็จะเห็นมันบินอยู่ครับพี่น้อง
มาเบิ่งวงนี้แน่วงนี้มีหยังนี่
นี่ครับ อันนี้ บ่ได้ขับเคลื่อนก่อนที่คุณลุ่มได้ก็นี่นะครับ
เหยียบตายได้ตัวเลยค่อยย่อง
10 นาทีตัก10 นาทีตัก โอ้ยหมุนฟังลำอยู่เต็มอยู่นี่
ยังดูโอ้หวยเต็มอันนี้เลยวะ งับงับ
บ่ถึง10 นาทีเดี๋ยวตักให้มันเหมือนตักมัน ครับโอ้
เปล่าตักแม่งมึงหมุนจ่อนหมุนขอบนี่เต็มเลยวะ
10 นาทีบ่พอ10 นาทีก็ตักบ่พอ10 นาทีก็ตัก จักหลายบ่หลายล่ะพี่ปอเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ
เลี้ยงอยู่ไส
พุ่นน่ะ มันก็หมุนเด้
ผมได้เขาอยู่บ่
ทางหญ้าบ่เปลี่ยน ให้เบิ่งดู
ครับ
โอ้ยบ่ถึงน้ำเลยพี่ปอเอ้ย
หาน้ำมาเจอเลย
มันบ่มีน้ำเลย มันมีแต่ตอนล้วนๆโอ้ โอ้โอ้ เนี่ยเครื่องถังอันนี้น้ำน้อยเดียวนี่นี่
แค่นั้นแหละพี่น้อง
นั่งกินเหล้า
โอ้
เล่นซื่อๆเนี่ย
หมาน
โดนๆจับได้ตัวหนึงโดนๆจับได้ตัวหนึงอยู่นี่
คือเก่า คักคือเก่า โอเคอันนี้อะไรครับนี่
เคลียร์พื้นที่ครับ
แค่พื้นที่ป่ะครับ
ที่เก็บของครับ
โอ้ย
ไว้แล้วครับ
อันนี้ไม่ได้เปิดแล้วครับอันนี้เก็บรถอยู่
เก็บรายละเอียด
ที่มันหมุนครับผม
เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยมุนมัดเนาะมันไฟขึ้นแล้วเนาะ
เปลี่ยนเสียงรอกันนิดหน่อยครับผม
เบิ่งเมียงดากสั่นกระดอกระเดียอยู่
โอ้มันสิขุดเป็นขวยเป็นขวยป่ะครับ
เออ
แล้วเราเคลียร์ขวยป่ะครับ
นี่เด้
เคลียร์กล้วยขึ้นมามันก็หมุนนี่ครับ
ตักไม่จอด
หลายคือเก่าครับผม
ตักไม่จอด
โอ้ย สอง สี่ หก เจ็ดคนครับผม
สิได้กลับบ้านยามใด
บ่สิได้กลับบ้านยามใด บ่ ยังบ่ฮู้อยู่นี่ครับ
เก็บงาน
เก็บงานก่อนครับ หลายโพดครับผม ไอ้หมู่เคลียร์ๆ อยู่เด้อหมู่นี่
เออ แล่นลงไปลงมา ลงก็แมงว่ะ
จับโยนใส่โยนใส่
โอ้ ไหลดีว่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวอนุญาตเก็บก่อนครับ
ตัวนี้
หลายโพด
ตัวนี้ขี้แตก จะไปบ่เหยียบ
ยางยำมันหลาย ขยับไปเลย
มาจอนสรุปผลงานนะครับนี่
ได้ล่ะ เคลียร์ยังนะคุณ เคลียร์ยัง
เคลียร์แล้ว เคลียร์แล้ว
โอ้ นี่ครับพี่น้อง เป็นดูเรื่องครับ ถ้าพี่ก็ยังบินอยู่ครับพี่ ยังบินหลายอยู่
โอ้โห
บ่ไหว บ่ไหว
ปล่อยก่อน
ต้องได้ปิดไฟหนีครับผม นี่ เสียบอลครับ นี่ครับผม เริ่มยอดเข้าครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดถุงครับผม แต่ว่าถุงนี้เป็นโลเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม แต่ละถุง แต่ละถุง มีแต่ โอ้ย คักๆ ป้า ถุงนี้เกือบโล ถุงนี้ครึ่งโล ถุงนี้เกือบเป็นโล ถุงนี้เกือบเป็นโล โอ้ย นี่ครับผม สภาพ สภาพ สภาพคนเมื่อยๆ ครับผม คุบจนเมื่อยครับผม
โอ้ย คักหลายครับพี่น้อง
โอ้
โอ้โห ไม่ยังใหม่อยู่นี่
นี่ครับผม แล้วก็ โอเคครับผม เดี๋ยว นี่ก็โลกว่า นี่ก็โลกว่า นี่มาโลหนึ่ง อันนี้ครึ่งโล จะประมาณ 5-6 โลครับผม ได้อยู่
พอละ
ถุงนี้ก็โลกว่าแล้วนี่
เออ นั่นหาให้น้าบอลไปเลย ถุงใหญ่ๆ นั่นน่ะ น้าบอลไปเลย
มันไม่หน่อยนะครับพี่ เบิ่งเลยครับ
ไอ้ถุงเดียวเนาะ
มันมีมันก็กินเองนั่นแหละ
โอเคครับผม
มันยังบิน
เดี๋ยว
มาอยู่นี่
ติดตามคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวสิไปหากินหาอยากทางใด
บินมองมอง
ช่วงนี้ก็
โอ้
ช่วงว่างๆ ครับผม มาหาต่อแมงเล่นๆ ครับ
ไม่อยากไร
อื้อหือ
นี่ครับ
นั่น
ทีมงาน
หลายโพดหลายโพดเลย
โอ้โห
ไป ไป
ไป ไป
โอเคครับผม
ครับผม ติดตาม
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้า สิไปหากินหาอยากทางใด ทำนี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วนี่ โอเคครับผม สวัสดีครับ